สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของมาสเตอร์ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับมาสเตอร์ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ การบริการของ Google มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเซอร์ขอแชร์หน้าจอนิดนึงนะครับผม อ่านักเรียนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลูก เห็นเนอะอ่ะเรามาดูกันนะครับ การบริการ Google นะครับ มีอะไรบ้างดูตัวอย่างนะ Google Map คืออะไรนะครับ Google Map คือ Google ที่ใช้สำหรับนำทางการเดินทางนะครับ การเดินทางการนำทางไปยังสถานที่ต่างๆนะครับ เป็นแผนที่นะครับที่อยู่ในรูปแบบของดิจิตอลนะครับ ต่อมา Google Photo Google Photo คืออะไร Google Photo คือการเก็บรูปภาพนะครับนักเรียนส่งนักเรียนจะเห็นได้ว่า ในโทรศัพท์ของเราจะมีคลังภาพอยู่ถูกไหมครับ คลังภาพเนี้ยถ้าเวลาเราลบไปปุ๊บนะครับ ถ้านักเรียนลิงก์กับ Google Photo ภาพมันจะไม่หายนะครับ มันจะเก็บไว้เป็นการลิงก์สำรองของรูปของเรานั่นเองนะครับ ต่อมา Google Earth Google Earth คืออะไร <coughs> Google Earth คือ Google ที่เป็นแผนที่นะครับเหมือนกันครับ แต่เป็นการจำลองแบบ สาม ดี หรือ สาม มิตินั่นเองนะครับ ต่อมา Gmail Gmail ของเราคือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ครับที่ใช้ส่งนะครับ เป็นข้อความหรือรูปภาพนะครับ Gmail ต่อมา Google Search Google Search ของเราคืออะไรนะครับ Google Search คือ Google ที่เอาไว้สำหรับ บันทึกข้อความเกี่ยวกับการค้นหาข้อความ เช่น ดวงดาวต่างๆบนโลกมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันจะเก็บความรู้ทั้งหมดนะครับ ไว้ที่ Google Search นะฮะที่ Google ได้ทำนะฮะต่อมา Google Form Google Form ก็คือเป็นมันคือแบบสอบถาม อย่างที่มาสเตอร์เคยให้นักเรียนกรอกข้อมูลลงไปว่ามาเรียนกี่คนอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูต่อนะครับ การบริการอินเทอร์เน็ตนะครับ มีอยู่สองด้านด้วยกันนะครับ ด้านที่หนึ่งคือด้านการสื่อสาร ด้านที่สองคือด้านข้อมูลนะครับ ด้านการสื่อสารเนี่ยมันจะแบ่งออกมาเป็น ห้าอย่างด้วยกันหนึ่งคือการเขียนจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก็คือมีการสื่อสารติดต่อกันนะฮะ สองการตั้งกลุ่มสนทนาเช่น ไลน์ แอปพลิเคชันต่างๆ กระดานข่าวการเก็บรวบรวมข้อมูลกลุ่มข่าวต่างๆการสนทนาออนไลน์เช่น Messenger นะครับ ไลน์ อะไรพวกนี้นะฮะ และอีกอันหนึ่งคือ Telnet Telnet เป็นการติดต่อระหว่างคอมพิวเตอร์ ที่อยู่ไกลๆนะครับเพื่อส่งข้อมูลไปยังอีกเครื่องหนึ่งนั่นเองครับนี่ด้านการสื่อสารนะครับนักเรียนก็คงจะผ่านมาหมดแล้วล่ะ นะครับ ต่อมาด้านที่สองนะครับบริการด้านข้อมูล บริการด้านข้อมูลมันจะแบ่งออกมาเป็นการ search หาข้อมูลนะครับเสร็จแล้วก็มีการดูสื่อต่างๆแล้วก็อะไรครับการสืบค้นหาข้อมูลแล้วก็การโอนย้าย ไฟล์นั่นเอง นี่คือด้านข้อมูลนะครับ ต่อมาสิ่งที่เราจะเรียนอยู่วันนี้ก็คือ เรื่องการบริการ Google ก็คือการใช้ Google Map นะครับ การใช้ Google Map เป็นการบริการค้นหาเส้นทางแสดงแผนที่ทั่วโลกนะครับทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาชีวิตประจำวันได้ นะครับ สามารถคำนวณระยะทางเป็นกิโลได้ทำให้การวางแผนทำไมครับ เร็วขึ้น นั่นเองนะครับ ตอนนี้มันสามารถติดต่อติดตั้งบนอุปกรณ์โทรศัพท์ได้เลย นะครับ โทรศัพท์ทุกเครื่องจะมี Google Map หมดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยนี่นะฮะ ใจเย็นๆขออธิบายก่อนนะครับผม มาต่อกันเลย นะครับมาต่อนิดนึง นักเรียนจะเห็นได้ว่า เวลาที่เราจะค้นหาเส้นทางเนี่ย สิ่งแรกเลยเรา search search ไปใน Google เลยครับ เช่นเราจะไปภูเก็ต จะไปยังไง พิมพ์เลยครับจังหวัดภูเก็ต อ่า เห็นไหมเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนักเรียนเข้าไปที่คำว่า map เห็น map ไหมครับ เสร็จแล้วเราจะเจอคำว่าอะไรครับลูกเส้นทาง นะครับ พอเจอเส้นทางปุ๊บนักเรียนจะเห็นได้เลยว่า ข้างบนเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้น นะครับ ข้างบนคือจุดเริ่มต้นการเดินทาง นะครับมันเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางก็คือสถานที่ที่เราเริ่มต้นการเดินทาง อันที่สองคืออะไรครับปลายทางนั่นเองนะครับ อ่ะ สมมุติเริ่มต้นก็คือที่ไหนครับที่บ้านมาสเตอร์แล้วกันอ่ะตรงนี้ ไปภูเก็ต นักเรียนดูนะ รายละเอียดมีอะไรบ้าง เห็นไหมเขาจะบอกเลยว่าเราต้องไปทางไหนเดินทางยังไงเห็นไหมครับ อ่ะ นั่งรถทั้งหมดสิบสองชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาที แล้วถ้านั่งเครื่องบินล่ะ นั่งเครื่องบินใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที นักเรียนก็จะเห็นข้อแตกต่างแล้ว นะครับว่าอันไหนมันเร็วกว่า นะครับ ถ้าเราเดินล่ะ หนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงเดินจากนนทบุรีมาภูเก็ตเนี่ย วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงนักเรียนก็ลองหารกันดูซิ ว่าจะใช้กี่ชั่วโมงนะครับอันนี้เป็นข้อมูล อ่าอันนี้เป็นข้อมูลที่เบื้องต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราเลือกว่าเราจะเดินทางแบบไหน รถไฟได้ไหมรถไฟไม่มีนะครับ รถยนต์เดินเท้าเครื่องบินนะครับที่จะไปภูเก็ตได้ นั่นเองนะฮะ นะครับผมอ่ะเรามาดูต่อ นี่คือวิธีการ search หาข้อมูลนะครับแผนที่นะฮะ มาสเตอร์ก็ส่งส่งอยู่ในนี้แล้วนะครับ นะครับ อ่ะเรามาดูต่อนะฮะนิดนึง วันนี้มาสเตอร์มีโจทย์หนึ่งโจทย์ ให้ทุกคนอ่านพร้อมกันครับนักเรียนค้นหาเส้นทางนะครับดูดูก่อนนะ <coughs> นักเรียนค้นหาเส้นทางการเดินทางโดยใช้บริการเส้นทาง บน Google ค้นหาเส้นทางในตำแหน่งต่อไปนี้แล้วเลือกมาหนึ่งต่อหนึ่งเส้นทาง พร้อมระบุเหตุผลประกอบนะครับ เรามาดูกันว่าจังหวัดภูเก็ตไประยองเนี่ย นักเรียนอธิบายเส้นทางให้มาสเตอร์ฟังสิเช่น ถ้าไปโดยใช้เรือเอ้ยใช้รถ นักเรียนเขียนมาบอกมาสเตอร์ด้วยนะครับว่าไปทางไหนบ้าง นะครับและทำไมนักเรียนถึงใช้ รถในการเดินทางไปภูเก็ตไประยองจากภูเก็ตไประยอง แต่ถ้านักเรียนนั่งเครื่องบิน ถ้านักเรียนนั่งเครื่องบินนะครับ ให้นักเรียนเขียนเลยว่าเครื่องบินใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วทำไมนักเรียนถึงใช้เครื่องบิน นะครับ วันนี้มาสเตอร์จะสอนวิธีการ ใช้ Google Map นั่นเองนะครับพอเสร็จแล้วให้ทำส่งนะครับ ถ่ายรูปส่งในห้องส่งงาน เขียนลงสมุดนะครับไม่มีพิมพ์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไง มาสเตอร์ขออนุญาตนะครับ